นี่จะมีล็อกของมันพี่
อ๋อ ต้องดันนิดนึง
ดันเข้าไปนิดนึงเป็นสปริงนะเรียบร้อย
นี่ เป็นไง เท่ไหม
สามารถขัดพื้นได้เลย
ขัดพื้นได้เลย แบรนด์อื่นไม่มีนะครับ
ใช่
บอกไว้ก่อน
ซึ่ง
แบรนด์นี้มันดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงนะพี่เมย์
ตัวนี้มันจะมีของแถมมาเยอะพี่เยอะกว่าแบรนด์อื่นเลยครับผม
เยอะกว่าแบรนด์อื่นเลย
ใช่ครับผมใช่ครับผม
คือได้ทั้งสองระบบพูดง่ายๆ
สองระบบครับผม
คือคุณจะเอาสายไปหย่อนลงคูน้ำถังน้ำหรือว่าบ่ออย่างนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ใช้ในสถานที่ที่เราไม่มีก๊อกน้ำเนี่ยสายยางไม่ถึงเนี่ยเราสามารถ
อืม
หิ้วคู่ถังมา
โอ้โห สุดยอดสุดยอดมาก
ฉีดได้เลยครับผม
เคยเจอกันบ้างไหม เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ที่ดูดน้ำจากถังได้ โดยไม่ต้องผ่านก๊อก เครื่องฉีดน้ำมาตรฐานเยอรมันราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาท แต่แรงดันสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาร์ อยากรู้ไหม เดี๋ยววันนี้พี่ดนัยจะพาไปเล่าให้ฟัง พร้อมแล้วไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ครับ ท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE นะครับ และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่บูธของ SCHEPPACH นะครับ และวันนี้พี่ดนัย มีผู้เชี่ยวชาญมาคอยแนะนำของแบรนด์ SCHEPPACH ด้วย นั่นก็คือพี่อะไรครับผม
ชื่อเมย์ครับผม
ชื่อเมย์นะครับ พี่เมย์นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำบูธนี้เลยไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ ถ้ามาติดต่อ HARDWAREHOUSE ที่สาขาบางนานะครับ ก็จะเจอพี่เมย์ประจำอยู่ที่บูธของ SCHEPPACH นะครับโดยที่วันนี้พี่ดนัยจะพาพี่น้องมาชมเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ใช่แรงดันสูงไหมพี่เมย์
ใช้แรงดันสูงครับผม
ตัวนี้มันคือดียังไงเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับมาตรฐานเยอรมัน
แบรนด์เยอรมันมาตรฐานเยอรมันเลยอ่าฮะ
ใช่ครับผมตัว นี้จะเป็นรุ่น เอช ซี อี สองพันสอง
เอช ซี อี สองพันสอง
ใช่ครับผม
พี่เมย์ครับ แล้วจุดเด่นของตัวนี้มันต่างกับตัวอื่นยังไงบ้างครับ
พิเศษสุดคือตัวนี้สามารถดูดน้ำจากถังได้เลยครับ
ดูดน้ำจากถัง
ใช่ครับผม
ดูดจากถังจากคู่นี่นะ
ใช่ครับผมจาก
ยังไงเอ่ย
คือตัวนี้เราต่อสายยางดูดจากจากถังได้เลยหรือว่าจากจากบ่อน้ำ
จากถัง จากถังจากบ่อน้ำได้เลย
ใช่ถังสองร้อยลิตรเนี่ยเราสามารถจุ่มแล้วว่า
สุดยอด
เปิดใช้งานได้เลย
ซึ่งแบรนด์อื่นก็คือส่วนมากเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยต้องต่อน้ำจากก๊อกนะพี่น้องแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย
ใช่ครับผม
คือได้ทั้งสองระบบพูดง่ายๆ
ใช่ครับผม สองระบบครับผม
คือคุณจะเอาสายไปหย่อนลงคูน้ำถังน้ำหรือว่าบ่ออย่างนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ใช้ในสถานที่ที่เราไม่มีก๊อกน้ำเนี่ยสายยางไม่ถึงเนี่ยเราสามารถ
อืม
หิ้วคู่ถังมา
โอ้โห สุดยอดสุดยอดมาก
ฉีดได้เลยครับผม
ถือว่าคุ้มค่านะครับพี่น้องในราคา ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย แบรนด์นี้มันดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงนะพี่เมย์
ตัวนี้มันจะมีของแถมมาเยอะพี่เยอะกว่าแบรนด์อื่นเลยครับผม
เยอะกว่าแบรนด์อื่นเลย
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง
มันจะมีตัวแปรงขัดพื้นทำความสะอาดตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำ
แบบหมุนได้ต่อเข้ากับปืนได้เลย
แบบหมุนได้ ต่อเข้ากับปืนได้เลย
ครับอันนี้จะเป็นแปรงทำความสะอาด
อ่าฮะ
พวกผนังตะไคร่น้ำที่เป็นที่ตะไคร่น้ำผม
อ่าฮะ ตัวนี้เนี่ยเห็นหลายๆแบรนด์มีแถมนะมีแถมแบบนี้จากหลายๆแบรนด์ที่ผมไปไปดูแต่ว่าของแบรนด์ SCHEPPACH ให้มากกว่าก็คือมีอุปกรณ์มากกว่าแล้วข้อต่อพวกนี้ก็คือสามารถเสียบ
ได้เลยครับผม
เสียบกับปืนได้เลย
ได้เลยครับผม
อ๋อก็คือเสียบปืนแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยพี่นายดูแล้วนะครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ดีไซน์ก็จะเป็นยังไงครับดูกระทัดรัดออกแบบยังไงบ้าง
ดีไซน์สวยพี่ทันสมัยนะครับ
อือฮึถ้าสายมีล้อด้วยเนาะ
ใช่มีล้อสามารถพกพาง่าย
อ่ะ พกพาง่ายนี่นะครับเคลื่อนย้ายง่ายตัวนี้เป็นพลาสติกพิเศษไหม
เคลื่อนย้ายง่ายครับผม เป็น เอ บี เอส ครับผม
เอ บี เอส เลยนะพลาสติกพิเศษ
ใช่ครับผม
เอ บี เอส นะพี่น้อง
ป้องกันการกรอบ
ไม่กรอบด้วยตากแดดนานๆไม่กรอบด้วย
ใช่ ไม่กรอบ ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้ด้วยแล้วอ่ามันมีปุ่มอะไรบ้างนะพี่เมย์ ตรงไหนบ้าง
ตัวนี้ฟังก์ชันของมันจะมีเป็นแบบตัด
อ่า
auto นะครับ
นี่นะครับตัด auto ตัด auto ยังไงครับอธิบายหน่อย
ใช่ คือเวลาเราทำงานมอเตอร์มันจะอยู่ที่ระบบ
อ่า
auto ถ้าเราถ้าเราฉีด
หมายความว่าเรากดไป
ใช่เครื่องก็จะทำงาน
อ่ากดปืนอ่าฮะ
เวลาเราหยุดฉีดปุ๊บ
อ่า
auto stop มันก็จะตัดใช่
มันต่างกับแบรนด์อื่นไหมแบรนด์อื่นมันกดแล้วไม่ auto ยังไงอธิบาย
ก็จะคล้ายๆกันครับผมใช่
อธิบาย auto กับไม่ auto ให้ฟังหน่อย
คือถ้าไม่ใช่ระบบ auto ปุ๊บเวลาเราหยุด
ครับผม
เวลาเราหยุดทำงานปุ๊บถ้าเครื่องไม่ตัดปุ๊บมอเตอร์มันจะทำงานตลอด
เครื่องยังทำงาน อ๋อ
ซึ่งมันทำให้มอเตอร์ เราทำงานหรือมี
มันมีนะพี่น้องก็คืออาจจะราคาเราไปดูที่ราคาก่อนก็ได้นะบางเครื่องไม่ได้มีการตัด
เครื่อง
auto หมายความว่าถ้าเกิดเรากดฉีดออกไปเนี่ย
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราหยุดฉีดเนี่ยบางเครื่องเครื่องบางเครื่องมันยังทำงานอยู่ตอนนั้นก็ทำให้มอเตอร์มีปัญหาใช่ไหม
มอเตอร์มันร้อนครับผม
มอเตอร์ร้อนตลอดอ๋อ
ใช่
ต้องมากดปิดเองใช่ไหม
ต้องมากดปิดเองครับผม
แต่ตัวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับผม
ตอนนี้ตัด auto ให้เลย
ตัด auto ให้เลย
โอ้โหเจ๋งๆครับพี่น้อง แล้วเห็นอะไรเนี่ยตัวนี้กระปุกใส่อะไร
อันนี้จะเป็นตัวถังฉีดโฟมนะครับ
ถังฉีดโฟมให้ใหญ่เลยนะ
ใช่ ให้ใหญ่มาเลยครับผมให้ใหญ่มาเลย
ใหญ่มากตัวนี้ถ้าจริงๆแล้ว
ใช่
เจ็ดสิบบาทร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาร์ครับผม
ร้อยเจ็ดสิบบาทอ่าเอาจริงๆเหมาะใช้กับใคร
แรงดันสูงพวกนี้ฉีดกับอุตสาหกรรมได้เลยครับผมทำความสะอาดคราบน้ำมันได้เลยทำความสะอาดรถยนต์คราบน้ำมันหรือว่า
ได้เลยนะ ได้เลย อืม
พวกแมคโครที่เป็นคราบที่มันติด
ในบ้านใช้ได้ไหม
ในบ้านก็ใช้ได้ครับผมสามารถปรับได้ปรับหัวได้
ในบ้านก็ใช้ได้ ปรับได้หมายความว่าปรับอ่อนปรับแรง
หัวเบาได้ครับผมใช่ปรับกระจายได้
อ๋อโอเค แล้วตอนนี้ มันสามารถเราใช้แบบว่าผมเห็นหลายๆเครื่อง มีหัวที่มันออกเป็นแบบว่าอะไรนะเป็นใบพัดตัวนี้ทำได้ไหม
ใช่ไอ้นั้นอันนี้หัวทะลวงมีเหมือนกันครับผมแล้วก็มีให้เหมือนกัน
มีเหมือนกัน ตอนนั้นก็คือแถมให้เหมือนกัน
แถมให้เหมือนกันครับผม
โอ้โหครบเซตพี่น้อง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไปชมกันจริงๆนะครับนี่คือกล่องของอ่าตัวเครื่องเครื่องนี้นะฮะว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยเรามีอะไรอยู่ข้างในบ้างแล้วมีอะไรแถมบ้างเดี๋ยววันนี้พี่เมย์สะดวกเปิดให้ดูไหมครับ
ครับผมยินดีครับผม
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเรา unbox ไปพร้อมกันเลยครับผมโอเคครับและนี่ก็คือกล่องของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นอะไรนะครับ
เอส ซี อี สองพันสองครับผม
เอส ซี สองพันสอง นะครับด้านในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับเชิญครับพี่เมย์ครับเปิดออกมาก็จะเป็น
หน้าตาแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือมีซีลอย่างดีเลยป้องกันการกระแทก
ใช่ครับผมอันนี้ป้องกัน
อ๋อ
การกระแทกอย่างดี
โอเคครับผม อุปกรณ์ชิ้นแรกคือ
ตัวแรกมาจะเป็นแป้งนะครับ
อ๋อนี่มีแปรงให้โอเคนี่นะฮะพี่น้องแปรงเอาไว้ใช้
ใช่เป็นแป้ง แล้วก็จะเป็นสองแบบ
แปรงมีสองแบบเนี่ยแปรงที่เคยแถมทั่วไปโอเคตัวนี้เป็นขัดนะตัวนี้มันจะหมุนได้ด้วย
ครับผม ใช่
ตัวนี้เราขัดเอง
สำคัญ ตัวนี้
มีอะไรครับผม
สำคัญที่สุดครับผมที่ยี่ห้ออื่นไม่มีให้มาครับ
คืออะไรฮะ
ตัวทำความสะอาด
สะสะอาดยังไงทำความสะอาดยังไง
ความสะอาดพื้นครับผม เราสามารถขัดพื้นได้เลย นี่ซึ่งซึ่งมันจะมีสปริงเกอร์อยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อนี่นะพี่น้องเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะมีสปริงเกอร์อยู่
ใช่ครับผม
แล้วก็มันก็จะหมุนเวลาเราฉีดน้ำนี่เขาต่อต่อตรงนี้โอ้โคตรเจ๋งฮะแบรนด์อื่นไม่มีนะ
ใช่ครับผม ไม่มีแน่นอนครับผม
แบรนด์อื่นไม่มีนี่มีแบรนด์นี้แบรนด์เดียว
ต้องซื้อแยก
โอ้โคตรดีโคตรดีอ่ะมีอะไรอีกครับผม
เราจะมีปืนสั้นมา
ปืนสั้น
ปืนทองเกลียวเป็นทองเหลืองอย่างดีป้องกันสนิม
ปืนสั้นนี่มีทุกแบรนด์อยู่แล้วที่ให้เนาะเป็นปุ่มกดตัวนี้มี
ใช่ครับผม
safety ด้วยนี่
มี safety ครับผม
เนี่ยมี safety ด้วยพี่น้องกดไม่ได้เวลาจะกดกดยังไง
ใช่ เวลาเรากดต้องเปิดก่อนครับผม
อ๋อเห็นไหม
นี่
นี่นะมันจะมีคำว่า ล็อกกับไม่ล็อกนะครับเราต้องเปิดก่อนนะไม่งั้นกดไม่ได้นะครับตัวนี้หัวเป็นทองเหลืองด้วย
ใช่ครับผม ทองเหลืองครับผม
โอเคมา
ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน
มีอะไรอีกครับผม
สายเราจะให้มาห้าเมตร
เยอะ เยอะจริงๆสายนี่เป็นทองเหลืองด้วย
ทองเหลืองครับผม
อ่าความยาวอยู่ที่
ห้าเมตร
ห้าเมตรโอ้
copper เป็นทองเหลืองอย่างดีเลย
ก็ห้าเมตรก็เพียงพอนะในการใช้งานของของบ้านของอุตสาหกรรม
พอครับผมพอพอ ใช่ครับผม
โอเคมีอะไรอีกครับผม มา ตัวนี้เขาต่อ
อันนี้จะเป็นหัวกระหัวกระจายหรือสามารถปรับได้ ปรับแรงดันได้
อ๋อตัวนี้เขาต่อนะ
ใช่ครับผม อันนี้จะเป็นหัวยิง
ก็คือมาใส่ตรงนี้เหรอหรือยังไง
ถูกต้องครับผม
อ๋อนี่นะพี่น้องถ้าใส่มันจะต้องหมุนเข้าเป็นประมาณนี้
ใช่ครับผม
โอเคครับ หัวกระจายจะเป็นแบบนี้นะแบนๆ
ใช่ครับผม
โอเค แล้วมีหัวอะไรอีกไหมครับ ไหนหัวแบบหมุนอยากเห็นหัวแบบหมุนเลย
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด ตัวนี้จะเป็นข้อต่อ เรามีข้อต่อให้เป็นอะแดปเตอร์
อ๋อ ตัวนี้ต่อเพื่ออะไร
ต่อเพื่อเราเปลี่ยนหัว
อ๋อเวลาใส่หัวใหม่
ใช่ ใช่ครับผม
นี่นะตัวนี้ก็เหมือนเดิม
ต่อให้ยาวขึ้น ใช่ครับผม
อ๋อนี่ก็หมุนเข้านี่ได้เลยพี่น้อง
เข้าได้เลย
เออแล้วก็ต่อหัวให้มันยาวขึ้น
เหมือนเราแยกใส่แบบนี้ นี่
อ่า อ๋อตัวนี้ก็เสียบได้เลย
ใช่ เสียบได้เลยครับผม อันเป็น copper แบบสวมเร็วเลยครับ นี่จะมีล็อกของมันพี่
อ๋อต้องดันนิดนึง
ดันเข้าไปนิดนึงเป็นสปริงนะเรียบร้อย
นี่เป็นไงเท่ไหม
สามารถขัดพื้นได้เลย
ขัดพื้นได้เลยแบรนด์อื่นไม่มีนะครับบอกไว้ก่อน
ใช่ ซึ่งสำคัญพี่
อ่าฮะ
มันจะมีสปริงเกอร์ตรงนี้คือปล่อยน้ำได้ได้เลย
อ่าปล่อยน้ำออกมาตรงสปริงเกอร์นี้ได้เลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูนิดนึงโอ้โหสุดยอดมากๆครับเนี่ยนี่นะพี่น้องข้างในมันจะเป็นสปริงเกอร์เนี่ย เนี่ยเป็นสปริงเกอร์แบบเนี้ย ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ขัดไปได้ในตัวโคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋ง โอเคมีอะไรอีกครับผม
อันนี้แล้วก็จะมี manual manual ให้เป็นคู่มือ
อันนี้เป็นคู่มือมีน็อตมีอะไรให้เนาะปกติ
ใช่ครับผม manual ใช่ครับผม
อ่าฮะ ตัวนี้เป็น
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์
อุปกรณ์ข้อต่อ
ต่อสายยาง
ต่อสายยาง
กอง
อ๋อตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนี้พอเข้าใจอยู่ต่อสายยางต่อไส้กรองเข้าไป
ใช่ ครับ ใช่ครับผม แล้วก็เป็นตัวเครื่องที่เขาให้มา
อืม
ประมาณนี้
โอเคและนี่ก็คือตัวเครื่องนะพี่น้อง
ใช่ครับผม
ตัวเครื่องก็ ซีลมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับผมซีลมาอย่างดีเลย
มาตรฐานอะไรนะ
มาตรฐานเยอรมันครับผม
มาตรฐานเยอรมัน เดี๋ยวแกะให้พี่หน่อย โอเค นี่นะฮะ นี่นะ นี่ inbox ให้ดูเลยนะเนี่ย เปิดกล่องให้ดูเลยเนี่ยคือของใหม่นะ หาซื้อได้แล้วนะที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเลย อ่า เดี๋ยวยกออกให้หน่อย นี่ ของใหม่แจ่มๆแบบนี้เลยครับผม
อืมจะมีอุปกรณ์
ตัวนี้คือ อ๋อ ตัวนี้คือแบบมือจับลาก
ใช่ครับผมมือจับลาก
อ่า ง่ายง่าย ไปไหนมาไหนได้สบาย สายไฟจะอยู่ตรงนี้ เก็บไว้ข้างหลัง
ใช่ครับ
อืม นี่ครับพี่น้องสิ่งที่ทาง SCHEPPACH มอบให้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ในราคาที่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาจะอยู่ที่ราคาสมาชิกอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทครับผม
ราคาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท
ใช่ซึ่งถูกกว่ายี่ห้ออื่นมากเลยถ้าเปรียบเทียบแรงดัน
เอา เอาจริงๆนะ แบรนด์อื่นนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอง ถ้าราคา ห้าพัน ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท โคตรเจ๋งฮะ ในราคา ห้าพัน กว่าบาท ถูกต้องไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
แต่ราคาสมาชิกมีเฉพาะสาขา ลูกค้าที่สมัครสมาชิกนะฮะ ตอนนี้ทาง HARDWAREHOUSE ของเรามีการทำแคมเปญสมัครสมาชิกลุ้นรับทีวีด้วยนะ ใครสนใจไปที่ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขาครับ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกฟรีด้วยตอนนี้ลองแวะเข้าไปชมได้นะครับผม อ่ะ ส่วนตัวนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาร์ การทำงานมีปุ่มอะไรบ้างนะเนี่ย เดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันเนี่ย
ครับผม
เนี่ยพี่เห็นอะไรเนี่ย ตัวนี้เอาไว้ทำไม
อันนี้จะเป็น copper นะครับวิธีการสวมสวมสายยาง
หมายความว่ายังไงครับ
ตัวล็อก copper ครับผม
หมายความว่าสวมเข้าไปแล้วก็ตัวนี้จะล็อก
นี่ ใช่เราต้องกดก่อน
อ๋อ กด กดมาข้างหลังเหรอ
ใช่
อ่ะ ลองดู
เวลาใช้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยครับ
อ่า เดี๋ยวทดสอบให้เลยนะพี่น้อง ตอนนี้วานพี่เมย์นิดนึงแล้วกัน
สายของเรามีความยาวมากเลยครับ
ตัวนี้เราแกะตัวใหม่ตัวนี้เราแกะตัวใหม่ให้เลยนะ อ่า มา
ห้าเมตรสายแรงดันสูงด้วย
สายทนแรงดันสูง กี่บาร์นี้มันจะเขียนตามสายอยู่แล้วนะครับ
ใช่ผมตอนนี้สวมเข้าไปเลย
สวมแบบนี้เลยนะ
ใช่
โอเค แล้ว
อันนี้ล็อกแล้ว
อ่าแล้วถอด ถอดอ่ะถอด
เวลาถอดครับกด
อ๋อ
ต้องกดนะครับต้องกด
โอเค
ใช่
แล้วตรงนั้นก็จะเอาไปต่อปืน
แบบนี้เลยครับนี่
อ๋อ โอเค
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันง่ายๆ โอเค
มีระบบล็อกด้วย
สวยงาม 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 ถือว่าโอเคมากฮะ ได้เลย ได้เลย สวยงาม สวยงาม นี่ ใช้งานง่าย อย่างนี้ไปเลย ถูไป ถูพื้นได้เลย
ใช่ถูพื้นได้เลยครับผม
เนี่ยพี่น้อง เนี่ยนะ ถือว่าโอเคมากๆ โฟมก็เติมตรงนี้ได้เลย
เติมได้เลยครับผม
อ๋อ ด้านหลังนี้เป็นที่เข้าน้ำ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสายเข้า
โอเค อ๋อเฮ้ยแต่ว่าผมสังเกตเห็นเนี่ย
ใช่ครับ
ล้อเนี่ยมันเป็นล้อยางเลยนี่
ใช่ครับผม
เนี่ยพี่น้อง
ล้อยาง
ล้อล้อล้อของแบรนด์อื่นน่ะไม่ใช่ล้อยางนะจะเป็นล้อ พี วี ซี โอกาสแตกอะไรมีแต่ตัวนี้จะเป็นล้อยางเนี่ยเป็นเหมือนยางรถนะครับพี่น้องตัวนี้โคตรดีเลยโคตรดี
ใช่
โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ครบถ้วนนะพี่เมย์เนาะ
ใช่ครับผม
กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นอะไรนะครับ
เอส ซี อี สองพันสอง ครับผม
เอส ซี สองพันสอง นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์มากที่มาให้ข้อมูล
ครับผมยินดีครับผม
กับทาง Hardware House Channel ของ Hardware House นะครับเดี๋ยวถ้าเชฟผาดมันมีหลายตัวนะเดี๋ยวพี่ดนัยจะพาพี่น้องชาว Hardware House ไปชมหลายๆตัวอาจจะต้องรบกวนพี่เมย์อีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของยี่ห้อเชฟผาดนะครับที่พี่ดนัยพามาชมในวันนี้นะครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Hardware House ทุกสาขานะครับหรือว่าไม่สะดวกไปนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งได้เรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก่อนพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ